ระดมทีมตัดสินชะตาโลกอันฮโยซอปเป็นคิมดกจาเขาเป็นเพียงนักอ่านเพียงคนเดียวที่รู้ตอนจบของนิยายเรื่อง3วิธีเอาตัวรอดจากวันสิ้นโลกนิยายที่กลับกลายเป็นความจริงในโลกของเราเขาพยายามพลิกชะตาโลก ร่วมกับมิตรสหายที่เขาพบระหว่างทางโดยใช้ประโยชน์จากการที่เขาเป็นคนเดียวที่อ่านนิยายเรื่องนี้มาอย่างทะลุป,ปลุกป,ปลงเพื่อใช้เป็นพลังสำคัญในการพลิกชะตาโลกน er บบี่มินโฮเป็นยูจุงขยอก <c oughs> เขาเป็นตัวเอกในนิยายสามวิธีเอาตัวรอดจากวันสิ้นโลกและยังเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในนิยายเรื่องนั้นพลังของเขาคือการย้อนกลับทำให้เขาสามารถกลับจากความตายได้เสมอ ไม่ต่างอะไรจากการเป็นอมะตะนั่นทำให้เขาเป็นคนที่ต้องฆ่าฟันแบบไม่มีวันสิ้นสุดบัชมันจะสางควบชาสบินเป็นยูซังอายูซังอาทำงานบริษัทเกมที่เดียวกับดกจาเหตุการณ์หายนะที่เกิดขึ้นกับโลก ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในทีมคิมดกจ่าออกเดินทางฝ่าฟันเดิมพันชะตาโลกพร้อมพลังในการเปลี่ยนเส้นไหมเป็นอาวุธนนส,สิงช,ช,ชินซึงโฮเป็นอีฮยอนซองอีฮยอนซองเป็นทหารด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งเกินคนธรรมดาทำให้เขาเปรียบเสมือนตัวแทงประจํากลุ่มและกลายเป็นส่วนสำคัญของทีม ทักษะของอีฮยอนซองคือการปกป้องอะดรีนาลีนของเขาจะสูบฉีดแบบเกินพิกัดเมื่อได้ออกโรงบูส์พลังเพื่อปกป้องพวกผองนาานาเป็นจองฮีวอนหนึ่งในจิ๊กซอชิ้นสำคัญของทีมคิมดกจ่าเธอพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรม ทักษะการต่อสู้ของเธอเต็มไปด้วยความดุดันและรวดเร็วเชื่อศัตรูด้วยดาบอันทรงพลังจ,จีซูรับบทอีจีฮเยอีจีฮเยเป็นตัวละครที่เย็นชาเธอแข็งแกร่งขึ้นเพราะยูจุงฮยอกเธอมองเขาเป็นเหมือนอาจารย์ที่คอยสั่งสอนอีจีฮเยสามารถเอาตัวรอดได้เสมอไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะเลวร้ายหรือหายนะสักแค่ไหนนแค่อชพนอ ควอนอึนซองรับบทกิวยองกิวยองรอดมาได้เพราะได้รับการช่วยเหลือจากคิมดกจาทำให้เขาติดสอยห้อยตามและเป็นส่วนหนึ่งของทีมไปในทุกด <conception of> ่านทดสอบความสามารถของกิวยองคือการสื่อสารกับแมลงดังนั้นในทงเยจิวกับผมแก่อะเงามซรุสเกตตาเมื่อนิยายวันสิโลกกลายเป็นหายนะในโลกจริงพวกเขาต้องรวมตัวกัน ฟันฝ่าภารกิจที่เดิมพันด้วยชะตาโลก OmniGen Reader The Prophecy อ่านชะตาวันสิ้นโลก31กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น